มาครับพี่น้อง หนึ่งจุดเก้า แคปเดิมๆนะเอาแบบบอซิ่งเนี่ยนะจัดให้หน่อยนะวันนี้จัดมาแล้วยกสูงครับนะ เอฟ ซี ผู้ใดมักที่แบบรถบริแต่งเครื่องรถที่แบบบริใส่ทอแบบเดิมสนิทออกจากโรงงานเลยนะคันนี้ตอบโจทย์ครับพี่น้องออกรถศูนย์บาทค่างวดผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน นะจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไอ้เสมพามาเบิ่งครับพี่น้องนะมาสวัสดีครับพ่อกับไอ้เสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับชมเดิมสนิทจากโรงงาน หนึ่งจุดเก้า แอล สองพันสิบเก้า Highlander Cab ยกสูงนะสวยงามครับไม่หกหมื่นโลนึงนะเดิมๆเลยกระจกไฟฟ้าไม่หกหมื่นโลเกียร์หกสปีดอ๋อถ่าดังค้ายังบ่ถอดบ่แกะเลยอ่ะอากดึงเลยครับบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกาครับพี่น้องสวยงามนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องมาครับบริการเฮ็ดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวจัดส่งทั่วประเทศนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนเอาน้ำมันไปอีกหนึ่งพันอ้ายจัดให้นะทุกอาชีพจัดได้ล้นจัดได้เหลือจัดได้เกินจัดฮอดตีลังกามา <laughs> โอ้มันนี่มีรีบหลายครับเจ็บหน้าท้องหมดนะเดิมเดิมไม่ต้องมันมีอย่างเบ้าแล้วครับนี่เดิมสนิทจากโรงงานเลย
เพราะเพราะรถมันเดิมอ้ายก็ไม่อยากขายเลยเนาะ
นะ เปล่าอยากให้มันดูมันจะดูอะไรรู้แต่มันเดิมนะมันไม่ได้เขียวไม่ได้ชนก็โอเคแล้ว
เออ
เห็นไหมเดิมหมดนะ
เดิมหมดกับพ่อแล้ว
อาร์คเดิมหมดเลยอุ้ยสวยงามเม็ดองเม็ดอาร์คเดิม
ครับ งามปานนี้ก็ออกศูนย์ซะ
เออไม่แห้งครับพี่น้อง
อืมไม่โพดไม่โพด
สองพันสิบเก้าไม่แค่หลักหมื่นโลนะจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามุงป่ามงทุกอาชีพจัดได้ล้นจัดได้เหลือจัดได้เต็มจบศูนย์บาทจัดได้เหลือเงินไปกลับไปสร้างบ้านอีกแสนนึงยังได้แต่อย่าหาเห็ดได้ไปน้องเด้อ
มันสินักเจ้าของ
แท็กซุ่งแท็กซิ่งหนึ่งรอบสองรอบจัดได้นะอ้าวเครื่องพันเก้าหน้าเดิมคันเดิมร่องแก้มเดิมครับฝาโปร่งหม้อคอเดิมอู้เครื่องนิ่งดีปะเดิมจากศูนย์
มา ก็ใส่เนาะ
เดิมจากศูนย์นะนี่แหละอ้ายก็ชอบชอบขับรถเดิมๆนะนะมันอุ่นใจดี <laughs> หนึ่งเลยไม่ต้องกลัวรถพังไม่ต้องกลัวมีปัญหาไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรเพราะมันเดิมสองเลยนะไม่ต้องไปห่วงเรื่องกาโบก <laughs> ไม่ได้พกแบงยี่พกแบงแดงพกบังเท่าพัฒนะควักนะแห่งเทศกาลควักจนกระเป๋าขาดนะด้านแล้วด้านอีกเจอสิบกว่าด้าน
ยังบ่ฮอดบ้าน
<laughs> ยังมาหอดบ้านเบิดไปแล้วสามพัน <laughs> ค่าด้าน อ้าวนะเดิมๆครับพี่น้องออกรถศูนย์บาท ปีแรกงวดผ่อนเจ็ดพันหลังจากนั้นผ่อนหนึ่งหมื่นนะสั่งจองผ่านออนไลน์ add ไลน์ไปที่ไลน์แอดกดลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่เข้ามาสามอย่างนะเท่านั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นะฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะออกรถศูนย์บาท นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้องวัยรุ่นแก้ว